ฉันอยากพูดถึงความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดของ Overlord และนี่คือความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ เพราะฉันเชื่อว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกกำหนดมาให้ยอดเยี่ยม ฉันพูดประชดประชันสุดๆ และฉันมั่นใจว่าคงทำให้ใครหลายคนโกรธในคอมเมนต์ ซึ่งแน่นอนว่าก็คือความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปกับอัลเบโดค่ะ แต่เอาเป็นว่าฉันเชื่อจริง ๆ ว่าความสัมพันธ์นี้ถูกกำหนดให้ไปในทิศทางที่แตกต่างออกไปตามแผนเดิมของข้อเสนอ และฉันจะอธิบายว่าทำไมฉันถึงคิดว่าความสัมพันธ์นี้ควรจะเปลี่ยนไปจากที่ light novel จบลงในเล่ม สิบสี่ เล็กน้อย ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะมารวมตัวกันจริง ๆ หรืออะไรทำนองนั้น แต่มันเป็นความพยายามที่จะมารวมกันมากกว่า และมันเป็นไปข้างเดียวมากกว่า ดังนั้นสำหรับทุกคนที่ได้ดูซีซั่นสี่หรือเลเล่ม สิบสี่ แล้ว ฟิลิปคงจะหลงใหลอัลเบโดอย่างมาก เขาตกหลุมรักเธอ เขาจะพยายามแต่งงานกับเธอ แต่เขากลับตัดสินใจโจมตีเกวียนบรรทุกข้าว และสุดท้ายก็ไปยั่วโทสะของเหล่าไอน์สและนาซาริก จนทำให้มีคนตายไปมากมาย และสุดท้ายเขาก็ถูกอัลเบโดทรมานเพราะเรียนรู้เทคนิคการทรมานใหม่ๆ ตอนนี้ฉันเชื่อว่าตอนจบจะเหมือนเดิมเสมอ ในแง่ที่ว่าอัลเบโดจะพาเขาไปนาซาริกและทรมานเขาด้วยตัวเอง เพราะฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่าง ฟังดูเป็นบทกวีเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับความหลงใหลของฟิลิปที่มีต่ออัลเบโด แต่ผมไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ในเล่ม สิบสี่ เป็นแผนเดิม และเพื่อจะย้อนกลับไปถึงครั้งอื่น ๆ ที่ผมเคยพูดถึงนั้น ก็คือความจริงที่ว่าข้อเสนอนั้นตั้งใจจะไปไกลกว่าแผนเดิมของเล่ม ตอนที่เล่ม สิบสี่ ออกมา เขาวางแผนไว้แค่เล่ม สิบเจ็ด เท่านั้น แล้วในเล่มล่าสุด เขาขยายออกไปอีกหนึ่งเล่ม เพราะเล่มใหม่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน เพราะว่ามันใหญ่มาก เลยขอเล่าบริบทเพิ่มเติมไว้ตรงนี้ ตอนนี้เราสามารถตั้งทฤษฎีได้ว่าข้อเสนอนี้ตั้งใจจะทำออกมากี่เล่ม บางคนตั้งทฤษฎี ห้าสิบ บางคนตั้งทฤษฎี สามสิบ บางคนตั้งทฤษฎี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ฉันคิดว่าโดยส่วนตัวแล้ว ตัวฉันเองน่าจะประมาณ สามสิบ ถือว่าเอาทั้งหมด ฉันคิดว่านั่นคือจุดที่เหมาะสมที่สุดว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน และไปได้ไกลแค่ไหน และเขาได้กล่าวว่าเขามีไอเดียสำหรับมากกว่านั้น แต่ฉันเชื่อว่าเรื่องราวของฟิลิป และทุกสิ่งทุกอย่างที่พัฒนาไปรอบตัวเขานั้น ควรจะเป็นมากกว่าแค่ สองสาม เล่มที่จบลงในเล่ม สิบสี่ และเหตุผลก็คือ ความหลงใหลของเขาที่มีต่ออัลเบโด เขาตกหลุมรักเขา ที่จริงแล้วเธอรออยู่ ตอนนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์ธรรมดาตกหลุมรัก เอ็น พี ซี จากนาซาเรก ฉันหมายถึงเราแค่มองไปที่ตัวละครที่ทำงานร่วมกับมอร์มอนระหว่างการผจญภัย หลายคนตกหลุมรักเธอ และพยายามแบล็กเมลเธอ หรือพยายามโน้มน้าวใจเธอ หรือพยายามเกี้ยวพาราสีเธอ และทั้งหมดพวกนั้นล้มเหลว เพราะงั้นมันไม่ใช่ครั้งแรก นิยายเรื่อง Time Novel อีกครั้งที่เป็นจุดสนใจหลักในช่วงแรกๆ อัลเบโดก็ดึงดูดสายตาได้มาก และแน่นอนว่าเธอเป็นซักคูบัส ดังนั้น สุนทรียศาสตร์ของเธอและทุกสิ่งทุกอย่างที่แน่นอนว่าจะต้องถูกใจใครหลาย ๆ คน แต่ฟิลิปนั้น หมกมุ่นมาก และเขามีปมด้อยที่คิดว่าตัวเองจะถูกหมิ่นประมาท และเขาจะโค่นล้มนาซาริกและไอน์สและเอาชนะใจเธอได้ในที่สุด เราทุกคนรู้ว่าฟิลิปโง่ขนาดไหน นั่นไม่ใช่ข้อโต้แย้งที่ถูกต้องคือ คุณอาจจะเถียงว่าเขาเป็นอัจฉริยะตัวจริงแค่เพราะล้อเลียนเล็กน้อย แต่หมายถึงความทะเยอทะยานโดยรวมของเขานั้นค่อนข้างจะพูดยากทีเดียว แต่ฉันเชื่อว่าหนึ่งในแผนเริ่มต้นสำหรับพวกเรา และอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับฉัน คือเขาจะพยายามแต่งงานทางการเมือง แล้วในเล่ม สิบสาม ไอน์เพิ่งกลับมาจากบทอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ในตอนท้ายของเล่ม สิบสาม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสองเล่มนั้น และตั้งใจให้มีเล่มหรือเล่มหนึ่งที่อุทิศให้อาณาจักรไตรโคนิก และฉันเชื่อว่าในขณะที่เล่มอื่นๆกำลังดำเนินไป อาจจะมีบทเล็กๆ หรือเพียงแค่บางส่วนของเรื่อง ที่ช่วยเพิ่มบริบทให้กับความทะเยอทะยานโดยรวมของฟิลิป ในการพยายามยึดอำนาจ และเพราะทุกสิ่งที่ไอน์สได้ทำกับแมวของแพลเนตมันก็เลยทำให้ฟิลิปมีโอกาสค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปบนห่วงโซ่อาหาร และนั่นก็คือสิ่งที่นาซาเรกต้องการ พวกเขาต้องการให้ฟิลิปไต่เต้าขึ้นไปบนบันไดแห่งอิทธิพลและอำนาจ เพื่อที่เมื่อเขาทำอะไรโง่ๆจริง ๆ มันจะมีเหตุผลที่ดีกว่า ตอนนี้คุณสามารถพูดได้ว่าโอเค พวกเขามีเหตุผลที่ดีในเล่ม สิบสี่ แต่ส่วนตัวฉันและฉันรู้ว่าเรื่องนี้อาจทำให้แฟน Overlord บางคนไม่พอใจ ฉันชอบซีรีส์นี้อีกครั้ง แต่ฉันจะวิจารณ์ในส่วนที่ฉันรู้สึกว่ามันยุติธรรม ฉันรู้สึกว่าเหตุผลของเรื่องนั้นค่อนข้างอ่อนแอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณดูเล่มก่อนหน้าที่บางคนบุกเข้าไปในสุสาน และวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือ ตัดหัวคนที่ส่งพวกเขาไปที่นั่นแม้ว่านาซาริกหรือฉัน เป็นส่วนหนึ่งของแผนการทั้งหมดนั้น การไถ่บาป ฉันรู้สึกว่าวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายน่าจะแค่ตัดหัวของฟิลิปและนั่นคือจุดจบ แล้วพวกเขาก็สามารถบังคับให้พวกเขาทำข้อตกลงที่ล้าหลังกว่านี้ได้มาก โดยที่พวกเขาเป็นรัฐบริวาร แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การที่ฟิลิปโจมตีแกรนคา ฉันก็สงสัยว่าทำไมคนอื่นถึงยอมรับคำคิดนั้น เพราะเขามีคนเยอะและสนับสนุนให้ฉีกคำคิดนั้น และสะท้อนแผนนั้นออกไป และตัดแครน ใช่ ฉันเข้าใจว่าทำไมฟิลิปถึงถูกหักหลังขนาดนั้น เพราะเขาหลงตัวเอง หลงตัวเอง และเขาแค่พยายามคว้าอำนาจทุกอย่างที่ทำได้ และโกรธแค้นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดอย่างมาก คิดว่าเออมันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดทั้งหมดแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกมะเร็ง แต่ฉันไม่เชื่อว่าคนอื่นๆ รอบตัวเขาจะโง่ขนาดนั้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ในนิยายแนวนี้พวกเขาทำให้ทุกคนเคารพและทำตามแผนของเขาที่จะโจมตีแกรนคา ในความคิดของฉัน ฉันไม่คิดว่าทุกคนจะโง่ขนาดนั้น ฉันคิดว่าน่าจะมีคนบางคนที่ควรระมัดระวังมากกว่านี้สักหน่อย ฉันรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนั้น และมันไม่สมเหตุสมผลในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับคุณต้องการมองมันยังไง แต่ฉันเชื่อว่าในขณะที่เรื่องราวอื่น ๆกำลังดำเนินไป เขาก็จะกลับมาสู่สถานการณ์ที่ฟิลิปค่อยๆ ได้อำนาจตามที่นาซาริกและพวกที่วางแผนทุกอย่าง ต้องการให้ฟิลิปได้อำนาจ แล้วเขาก็จะผลักดันอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะสุดโต่งและกลายเป็นข้ออ้าง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะทำอะไรโง่ๆมากอย่างการพยายามผลักดันให้มีการแต่งงานทางการเมืองกับอัลเบโด แล้วอัลเบโดก็จะโกรธมากๆ และยิ่งตลกมากขึ้น เพราะไม่มีใครอนุญาตให้แตะต้องอัลเบโด และฟิลิปพยายามเข้าใกล้เธอมากขึ้น จะทำให้เธอรู้สึกกระตุ้นมากขึ้น และตอนจบที่เกิดขึ้นในเล่ม สิบสี่ สำหรับฉัน คงทำให้รู้สึกพึงพอใจมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราได้เห็นบางทีหรืออย่างน้อย เขาบางส่วนในฉาก speech เหมือนในมุมมองของอนิเมะ แต่จากมุมมองของ light novel แล้ว มันคือการแสดงให้เห็นถึงการทรมานที่เกิดขึ้น คุณลองดูการบุกรุกสุสานสิ ว่ามีการบรรยายถึงเรื่องนั้นไว้อย่างไร นั่นคือจุดที่ไอน์สต้องคิดวิธีคิดสร้างสรรค์ในการจัดการกับประเด็นทางการเมืองนั้น เพราะนั่นคือส่วนที่สนุกของ Overlord ที่ไอน์สพยายามจัดการกับประเด็นทางการเมืองที่มักจะผิดพลาด แต่สุดท้ายกลับดูเหมือนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนอันยิ่งใหญ่ของเขา และนั่นก็คือจุดที่ดูเหมือนว่าฟิลิปกำลังทำอะไรโง่ๆอยู่ แต่แล้วคนอื่นๆก็คิดว่าโอ้พระเจ้า ไอน์สวางแผนเรื่องนี้มาตลอดว่า เขาจะไล่ตามอัลเบโด แล้วไอน์สก็จะเข้ามาโชบลงมาช่วยโลก และมันก็จะเลี้ยงแฟนตาซีของอัลเบโดด้วย เพราะอัลเบโดมีความหลงใหลในตัวไอน์สและอยากอยู่กับเขา มีลูกของเขาและทั้งหมดนี้ มันก็จะเลี้ยงแฟนตาซีตลกขบขันที่ไอน์สต้องมาช่วยโลกเพื่อหยุดยั้งฟิลิป อย่างน้อยนั่นคือมุมมองของฉันจากองค์ประกอบทางการเมืองของเวทีเรื่อง ประโยคคำโปรดสัปดาห์นี้ แล้วแต่เลี้ยงเลยไปไม่ยิบ และยังมี aspect ทางความตลกที่ไอน์สต้องจัดการกับมันด้วย แต่ก็แค่ถอดอัลเบโดออกไปจริง ๆ ฟิลิปสู้จนเขาสามารถได้ทางของเขาเอง แม่น้ำแล้วเรนเนอร์ก็มีบทบาทด้วย และเธอก็มีบทบาทสำคัญมากขึ้นในเรื่องและเรื่องราวที่พยายามจะเล่นกับมัน แต่ฉันคิดว่า เพราะเรื่องมันซับซ้อนมาก มันคงต้องใช้หลายบทและหลายเล่มกว่าจะจบ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนตัดสินใจไม่ทำแบบนั้น นี่เป็นเพียงความกลัวของฉัน นี่เป็นสิ่งที่ฉันคิด ไม่ต้องเห็นด้วย บางทีมันอาจเพราะมันค่อนข้างไกล แต่นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดมาตลอดว่าจะเกิดขึ้นตอนอ่าน light novel ตอนนั้น เพราะฉันมักจะเห็นฟิลิปหมกมุ่นกับอัลเบโดมาก จนเขาคงทำอะไรแบบนั้น เพราะถ้าคุณย้อนกลับไปในช่วงแรก ๆ ตอนที่เขาเจอกับอัลเบโดครั้งแรก เขาตั้งใจจะแต่งงานกับเธอ และแม้ว่าคนอื่นที่เล่นตามกลอุบายทั้งหมดนี้ก็แบบโอ้หน้าไม่ อย่าทำแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาฝังใจอย่างลึกซึ้งที่จะทำตาม แต่กลับด้วยไอเดียสุดอลังการ แม้ว่าไอเดียสุดอลังการนี้เขาจะเออแอบคิดว่าเขาจะเอาชนะไอน์อย่างราบคาบแล้วเอาอัลเบโด แต่มันก็เหมือนความโง่เขลา และมันบ้าบอสิ้นดี แต่ฟิลิปคือฟิลิป เขาค่อนข้างจะเพี้ยนและบ้าบอสถานการณ์ สถานการณ์จึงเป็นอย่างนี้ ต่อจากตอนที่ สิบสี่ ก็ไม่เลว ฉันแค่สงสัยในตัวเองว่ามันมีอะไร ที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกไหม แต่ผลลัพธ์สุดท้าย จุดหมายปลายทางคือสิ่งที่ถูกกำหนดให้ต้องเกิดขึ้นก็คือ การถูกอัลเบโดทรมาน และบางอย่างก็ดูเป็นบทกวีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาไล่ตามเราอย่างหนักจนได้จบแบบเธอ แต่ไม่ใช่ตอนจบที่มีความสุขอย่างที่เขาใฝ่ฝันและปรารถนา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดติดตามเพื่อดูเนื้อหาอนิเมะมากขึ้น สวัสดีค่ะ